อ่ะกับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับช่อง YouTube นะครับศีขรภูมิทีวีเนาะวันนี้นะครับเดินทางมาที่สำนักปู่ อนุชิตนะครับ สิมาขอ แนวทางนะครับจะมาขอแนวทางกับ
เข้าห้าปีแล้ว
หลวงปู่สวงเด้อพี่น้องนะครับผม
ปีแล้วเนาะ ตั้งแต่ตั้งตำหนักเนาะ
นี่นะครับอยู่ที่ใต้ต้นโพใหญ่นะครับที่สำนักปู่อนุชิตเนาะ
โอ้
มื่อนี้นะครับ
จะได้เพิ่น
มาถึงแม่คู่นะครับท่านผู้ชมนะครับผม
บอกเพิ่นขึ้นมาจะได้ขอต้นโพนี่
อืม
อ๋ออยู่ๆเขาขึ้นมาเองก็หลวงพ่อบอกว่าให้ไปรับขัน
ครับ
อืม
อืม
พอจะไปรับขันเขาก็ขึ้นมาเอง
เขาก็ขึ้นมาเลย
อ๋อขึ้นมาเองเลย
ขึ้นมาพร้อมไปรับขันเลย
อืม
อ๋อ
ก็หลวงพ่อว่าไม่ให้เอาออก
บ่
ก็เลยเอาไว้
ขึ้นมาได้จักปีก่อ
ประมาณห้าปี
ประมาณห้าปีแล้ว
โอ้ใหญ่เนาะ
ห้าปี
อืม
ถือว่าได้ได้เลยได้เพราะว่าเพิ่นเพิ่นอยู่ใต้ร่มโพธิ์เลยเนาะครับเนาะ
อืม
อืม
จ้ะ
อืม
ใหญ่ต้นโพนี่ใหญ่เร็วแรง
ก็เลยหลวงพ่อให้ พระองค์ใหญ่มาก็มาทำตรงนี้เลย
อืม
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 ทำที่ให้ เป็นกระท่อม
ครับ เป็นกระท่อม
จ้ะเป็นกระท่อมปูเลย
อืมไปเดี๋ยวเราเข้าไปไหว้ปู่ข้างในกันเนาะ
อืม ครับผม
ไป
ครับมื้อนี้ครับผมเรียกพี่สมุทรบอกว่านะครับผม
ครับ ครับ
บอกว่าจะให้วิศวกรขอโชคขอลาภเนาะ
ครับกับปู่
นะครับผม กับปู่สวง
หลวงปู่สวง
ครับผมรูปปั้นหลวงปู่สวงนะครับผมสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะครับผมมาเป็นครั้งแรกนะครับผม
ครับ ครับ ครับ
อืม
ถ้ามาครั้งแรกส่วนมากจะเฮงนะครับผมวิสุภาพร
อืม ครับ
เฮง
ครับผม
มื้อนี้ก็เลยจะมาขอโชคขอลาภกับปู่เนาะใต้ต้นโพธิ์
ครับผม ใต้ต้นโพธิ์นะครับผมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเลย
ครับ ครับเพิ่นว่าต้นนี้ห้าปีแล้วเพิ่นว่าโอ๊ยส่ำเป็นสิบยี่สิบปีพู้นเนาะ
นะครับผมท่านผู้ชม อืม ครับผม
ใหญ่เร็วแรง
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ตามธรรมชาติ
อืม
ครับใหญ่ตาม
ใหญ่ตามธรรมชาติใหญ่แห้งนะครับ
ครับ
ปกติแล้วต้นโพธิ์เพิ่นสิบ่เกิดขึ้นง่ายง่ายเดะ
แล้วก็มีข้างๆเพิ่นมี
แมน
ปู่พญานาคนำตั่วนี่
เพิ่นส่วนมากส่วนหลายจะอยู่ในวัดใน
อืม
อืม
หยังจั่งซี้นะ
ครับ
แสดงว่าเพิ่นอยู่
คือ ตัวนี้เกิดขึ้นเอง
เองได้แล้วนะครับผมท่านผู้ชม
ครับ สวัสดีจ้า
เอาบัดนี้เดี๋ยวขึ้นไปจุดธูปบอกกล่าวปู่เนาะ
มาน้องมานี่
ค่ะ
มาถ่ายคลิป
ครับผม
สิให้นี่เป็นคน ไปเราเข้าไป จุดธูป ขอโชคกัน
ไฟแช็กมีไหมไฟแช็ก
ไฟแช็กอยู่หันมีบ่
บ่เห็นมีเลย
ไปเช็คเลย
บ่ อ่ะเดี๋ยวมื้อนี้นะครับ จะมาลุ้นเลข เลขฝาเอ็มร้อยแล้วก็เลขธูป
ครับผม
นี่ถูก
ธูปเสี่ยงธูป
ให้คุณวีสุภาพร
ครับ
ครับ
เป็นคน
คนขอครับ
อ่าคนขอคนให้มอบโชคเนาะ
ครับ
ครับผม
อืมงวดนี้
อ่ะสาธุสาธุ
สาธุสาธุ
สาธุ
คือหลวงอ่าหลวงปู่เพิ่นนี่ชอบชอบกินเอ็มร้อย
อ๋อหลวงปู่ชอบกินเอ็มร้อย
ครับ ชอบกินเอ็มร้อยแล้วก็ชอบให้เลขฝาเอ็มร้อยนำแหน่แล้วก็ส่วนหลายสิเป็นเลขธูปเลขธูปหม้องนี้แม่นแรง
อืม แม่นแห้งบ่ครับพี่อืม
ครับแม่นแรงเลขธูปหม้องนี้
สาธุเด้อปู่เด้อแม่นๆเด้อปู่ เอฟ ซี เพิ่นก็รอคอยเนาะ พี่น้อง เอฟ ซีเพิ่นก็รอคอย
โอ้ยออกมา มันถูกเด้อปู่
ทั่วประเทศทั่วโลกแล้วปู่
ในเอ็มลอยมาถวายน้ำ
ได้เอ็มร้อยมาถวายนำมื้อนี้
อืม
เลขสิออกมาตัวใดปู่ก็ให้มานำธูปเลยเด้อปู่เด้อสามตัวเก่งๆโลด
มารอบหน้าสิได้เอาผลไม้เอามาหลายอย่างเลยค่ะมา ถวายปู่เนาะ
อืม เพิ่นมักผ้าขาว
อืม
อืมเพิ่นก็ค่ะ
ลมเย็นดีเนาะเย็นดีเนาะ
อุ้ยหยัว
อืมเย็น เย็นแห้ง
อืม
สาธุ
สาธุ สาธุ ขอให้ออกสามตัวเด้
เอาสามตัวเก่งๆเลยเด้อปู่เด้อเอาให้ได้
อในนี้เด้อปู่เด้ อ
ออกมา
ซาได้เลยไปเลย
ออกมาจังๆเลยเนาะ
แม่นครับ
มาเทื่อแรกก็ให้ปังไปเลยจ้ะให้สม
แม่น
หลวงปู่สวง
ซาสมลือให้ได้ซาได้ลือเด้อปู่
เบิ่งเอาตัวไทายว่าอ้าย
ก็สีแดง
เลขฝาเอ็มร้อยมันอยู่ข้างๆ นี่นี่ สีแดง
สี่ห้าสี่ครับ
เลขฝาเอ็มร้อย
ปาดเลขงามเลยสี่ห้าสี่
สี่ห้าสี่ โอ้เลขหามเลยตัวนี้
สี่ห้าสี่ครับผม
เลขหามเลขหาม
สี่ห้าสี่เลขหามเลขฝาเอ็มร้อยถวายหลวงปู่นะครับคุณผู้ชมเด้อ
อืม
คือเลขนี้นะครับ
เขียนวิสุภาพรเลย
สี่ ห้าสี่ สี่ห้าสี่ครับเดี๋ยว เรารอลุ้นเลขธูปกันอีกเนาะ
ครับ
เดี๋ยวให้เลขธูปใหม่เสร็จเดี๋ยวรอลุ้นเลขธูปกันนะครับคุณผู้ชมเด้อสาธุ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 
ก่อนรอเลขธูปนะครับท่านผู้ชมนะครับเมื่อสักครู่เนาะ ก็ได้เบิ่งฝาเอ็มร้อยนะครับฝาเอ็มร้อยนะครับที่ถวายปู่นะครับ เป็นเลขสี่ห้าสี่นะครับท่านผู้ชมนะครับ เลขฝาเอ็มร้อยนี่คือจังไหนนะครับคือปู่เพิ่นมัก อ่า เอ็มร้อยนะครับมักเอ็มร้อยนะครับแล้วก็มี ลูกศิษย์ลูกหานะครับเอาไป ถวายนะครับช่วงที่เพิ่นยังมี ชีวิตอยู่เนาะพี่น้องนะครับผม ตอนนี้ผู้ใดก็มาสักการะบูชาครับมากราบมาไหว้ขอพรนะครับขอโชคขอลาภก็ สิเปิดฝาเอ็มร้อยแล้วก็เห็นเลขนะครับเห็นเลขแล้วก็ไปซื้อกันแล้วก็ถูกเนาะไปเสี่ยงโชคกันแล้วก็ถูกนะครับ ยังรอนะครับรอกันเด้อพี่น้องนะครับผมรอนะครับเลขธูปเนาะ ของ คุณวีสุภาพรนะครับที่เป็นคนที่มาไหว้นะครับมาเป็นครั้งแรกนะครับ มาเป็นครั้งแรกนะครับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวรออีกสักครู่หนึ่งเนาะ รออีกสักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวรีวิวให้เบิ่ง รอบๆนะครับใต้ต้นโพใหญ่นะครับท่านผู้ชมนะครับผมที่สำนักปู่อนุชิตนะครับ ตำบลกุดหวายนะครับอยู่อ่างน้ำพอกเด้อพี่น้องนะครับผม แล้วก็มีพญานาคด้วยนะครับ อืมนะครับผม นะครับอันนี้สถานที่นี้นะครับเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เด้อพี่น้องนะครับผม เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ผู้คน มาสักการะบูชานะครับ มาขอโชคขอลาภขอพรเด้อพี่น้องนะครับผม อยู่สถานที่แห่งนี้นะครับคือสำนักปู่อนุชิตนะครับ อ่านะครับผม อ่านะครับท่านผู้ชมเลขถูกออกมาแล้วนะครับนี่เป็นรุ่นกันเนาะ
เป็นหกแล้วเลย
อืม
เป็นหกนะครับเนาะ
หกกับสามว่าทีนี้ อืม เป็นศูนย์โอ้เป็นหกเป็นหก
เป็นหกเนาะพี่เนาะ
มีมีหางขึ้นอยู่
มันเป็นเงาแม่นบ่
เป็นเป็นเป็น
แม่นเป็นเงาเงาอ่ะ
เป็นเงาเงาเนาะ
เป็นหางของหกนั่นแหละครับ
อืม
เดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งเนาะพี่น้องนะครับผมตอนนี้ยังบ่เห็นเด้อนะครับผม
เป็นเงาเงา แล้วตัวนี้น่าจะเป็นเลขหกกับเลขสามมาแล้ว
อืม
เลขหกกับเลขสามเมียนบ่เมียนสามบ่เมียนแล้วเนาะ
สามหรือสอง
มันจะเป็นสองเออ
ยัง
ผมว่าสองแล้ว
เออเออเออเมียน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 อ่ะลุ้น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 
ยัง ยังฟันธงบ่ได้เด้อพี่น้องเห็นเห็นแต่หัวคอหล่อ
รอสักครู่นะครับ
อ่ะลุ้นนะครับลุ้นลุ้นลุ้นโอ้ยเลขสอง
สองบ่ครับ ผมว่าสองแล้ว
เมียนบ่ ยังคล้ายๆมีสามอยู่บ่สองกับสามล่ะ
ใส่ มันสิเป็นหัวเลขสองแหละ อ่ะมันแม่นเด้อปู่เอ้ย
สองอุ้ยเกือบเที่ยงตัวนี้
มันสิเป็นหกแหละเนาะ
ประทาพรเที่ยงใดบ่บ่ได้เดี๋ยวนะเอาให้จบไปซะ
ใหม่มาเรื่อยๆมามาเรื่อยๆแล้วนะครับ
โอ้ย
ใหม่มาแล้วใหม่มาแล้ว
อุ้ยท่านผู้ชมครับผมตอนนี้
มัน
ธูปไหม้แล้วครับ
อืม
ใหม่เลยถูกใหม่เนาะ
ไหม้ลูกบึ้มๆเลยนี่เนาะตัวสุดท้ายนะครับผมท่านผู้ชมเดี๋ยวลุ้นด้วยกันนะครับ
เห็นล่างๆ
หกก็ขาดสองก็ขาดขาดเนาะ
เนี่ยเบิ่งเสียนๆทั้งล่างนี่คือเป็นเลขห้าเลย
บ่หากระเจี๊ยดได้มีสองอย่างถ้าเสียนแนวนี่
เนียน อ่ะห้าคิดว่าห้าเนาะลุ้นลุ้นลุ้นไปครับพี่น้อง ลุ้นไปกับท่านผู้ชมนะครับ เลขบริษัทจักโตเป็นปริศนาเด้อพี่น้อง <laughs> นี่ล่ะ
ปริศนานะครับ
ก็แม่นสิถือเพิ่นก็จะให้ปริศนาเพิ่นบ่ให้ตรงๆหรอกครับท่านผู้ชม
ผมว่าเป็นเลขหาคือผีว่าแล้ว
อืม
งั้น
แม่
สามารถจะใส่อย่างอื่น
อ่ะครับผม
เรียกอย่างอื่น
มาลุ้นกันครับใหม่มาแล้วใหม่มาแล้วนะครับเอา ลุ้นไปเรื่อยๆครับลุ้นลุ้นลุ้นกันเนาะ
ครับผมครับโอ้ตัวที่สามใหม่หมดแล้วตัวครับนั่น
อืม
เอาท่านผู้ชมมาลุ้นกันครับว่าจะเป็นตัวใดนะครับ ตัวที่สามนะครับผมที่ อ่ารูปปั้นของหลวงปู่สวงนะครับผมที่สำนักของอาจารย์อนุชิตนะครับ
อยู่ อ่างลำพอก
อ่างลำพอก
เนาะ
ครับบ้านโคกสนวน
ครับผม
โคกสนวน
ตำบลกุดหวาย
กุดหวายอำเภอสีขอ
อำเภอศรีขอจังหวัดสุรินทร์
ศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับผมท่านผู้ชม
มาแวะมาไหว้
อ้าวชัดเจนแล้ว ชัดเจนแล้ว
อืม
ชัดแล้ว ชัดแล้ว
โอ้เลขหาสัตว์แห้งกว่า
ชัดปะ
ห้าห้า
หมู่ เลขหาสัตว์แห้งกว่าหมู่เนาะ
ปา
หก
อืม
สอง
หกสองห้า
หกห้า
ห้า
ปา
ครับหก
หกสองห้า
สองห้าครับ
ชัดเจนเลยนะครับ
อืม หกสองห้านะครับเลขถูก
เลขถูกเดี๋ยวเขาถ่ายปกก่อน
อ่ะโอเคนะครับผมเดี๋ยวพาท่านผู้ชมดู ใกล้ๆนะครับผม
อืม
ซูมได้ใกล้สุดแล้วครับผมท่านผู้ชมครับ อ่า
นี่นะครับ นี่เด้อพี่น้องนะครับหนึ่งตุลาคมหกหกเนาะเป็น
ครับ
อ่าคุณวีสุภาพรนะครับ
ครับผม
อ่าที่เป็น
เป็นคนจุด
อ่าเป็นคนจุดเป็นคนขอนะครับ
ครับ
เขียนมาเขียนตัวเลข
เอ่อแล้วก็นี่ครับมาถวายเอ็มร้อยนะครับฝ่ายเอ็มร้อยก็ได้
ครับ
สี่หาสี่ทูบกับหกสองหาเด้อพี่น้องนะครับผม
ครับ
อ่านี่ครับผมอ่ะนะครับได้ อ่านะครับผม
ครับผมสรุปตัวเลขแล้วนะครับผมได้เป็น
ครับ
เลขฝา เอ็ม ร้อยนะครับผมสี่ห้าสี่นะครับแล้วก็เลขธูป หกสองห้านะครับผมวันนี้วิสุภพรให้โชคนะครับผมที่
ครับ
สำนักของอาจารย์อนุชิตแล้วก็เป็นสถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ครับผมเป็นรูปปั้นของหลวงปู่สวง
หลวงปู่สวง
ครับ
ครับผมท่านผู้ชมครับผม
ครับ
นี่ครับ
แล้วก็เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมของ
อืม
อ่า ปู่อาจารย์อนุชิตนำ
อ๋อ
เพิ่นก็เป็นที่รักษาคนนำ
อ๋อ
คนเจ็บไข้ได้ป่วยเออ
รักษา ครับผม
ครับ เนาะ
เป็นไงครับคุณวีสุภาพรมาจุดนี้มีความรู้สึกเป็นอย่างไรนะครับ
ขนลุกค่ะ
ขนลุก
ตอนจุดธูป
คนลุกเลย
ตอนจุดธูป
อืม
ค่ะ
ตอนจุดธูปรู้สึกขนลุก
ขนลุกขนลุกเลย
อืม
ครับ
แสดงว่าเพิ่นต้องเนาะ
ถือว่าศักดิ์สิทธิ์ ศักดิ์สิทธิ์แม่น คันภาษาบ้านเราก็ว่าเพิ่นต้อง
อืม
อืม
ครับ
จั่งซี้นะจ้ะ
แม่น
ครับ ก็ได้เลขตัวนี้ก็ให้เอฟ
ก็ได้เลข
ซี ไปลองไปเสี่ยงเบิ่งเนาะ
ครับผม เพื่อเป็นแนวทางนะครับผมท่านผู้ชมนะครับผม
เพื่อเป็นแนวทาง ครับผม
อ่ะวันนี้
อ่ะขอบคุณคุณวิสุภาพรหลายครับผม
วิสุภาพรครับผมครับผมครับ
ครับขอบคุณหลายๆนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครั บ
ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม
ก็ได้ไปเลยเด้อครับสำหรับแนวทางนะครับอ่าเลขไฟเอ็มร้อยกับเลขทูบเนาะนะครับ อ่าขอบคุณคุณวีสุภาพรหลายๆเด้อพี่น้องนะครับผมที่อ่า จุดธูปขอโชคขอลาภให้นะครับท่านผู้ชมนะครับผม ขนลุกเพิ่นว่านะครับผู้ใดเข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube นะครับ ศีขรภูมิทีวีนำแน่เด้อพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้ให้พี่น้องร่ำๆรวยๆนะครับขอคำว่าสวัสดีนะครับ